มากระจายนะครับ น้ำกล้วยดองครับผม ประมาณนี้ครับผม
ก็มาดูส่วนผสมของเราเลยนะครับ ก็มีกล้วยสุกงอม2หวีนะครับ น้ำผึ้งนะครับ ขวดเล็กนะครับน้ำผึ้งจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ น้ำผึ้ง ก็ อันนี้ก็ เท่าก็ ประมาณ ขวดสปอนเซอร์นะครับ เล็กกว่าขวดสปอนเซอร์อยู่นะครับ กากน้ำตาลนะครับ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ กากน้ำตาลถ้าเกิดไม่มีกากน้ำตาลให้ใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ นี่คือกล้วย2หวี อันนี้คือตัวเดิมนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เราสามารถเติมกล้วยเรื่อยๆนะครับ เติมได้เวลาเรากินกล้วยไม่หมดลูก2ลูกก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ ของผมมันก็เลยจะมีหลายรุ่นนะครับ รุ่นทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ พอผมกินกล้วยผมก็เอากล้วย ใส่ไปเรื่อยๆครับผม ที่ดำๆมันก็จะเป็นปีแล้วมั้ง ตัวนี้ก็น่าจะประมาณได้อาทิตย์2อาทิตย์ คือผมเพิ่มกล้วยตลอดนะครับ เพื่อให้มันมีน้ำตลอดนะครับ เพราะถ้าเกิดเราใช้อย่างเดียวเราไม่เติม มันจะแห้งนะครับ ผมเลยเติมกล้วยตลอดครับผม กล้วยให้สุกงอมแบบนี้นะครับ แบบนี้จะดีนะครับ โอเคครับผม ก็มา ปอกกล้วยแล้วหั่นเป็นแว่นนะครับ วันนี้ได้กล้วยมา2หวีนะครับ ก็ไปขอซื้อ ที่เขา กองละ10 บาทนะครับ2หวีก็10 บาทที่เขาขายไม่ออกครับผม ก็หั่นเป็นแผ่นบางๆนะครับ ยิ่งบางยิ่งดีนะครับ ประมาณนี้ครับ ยิ่งบางยิ่งดีครับผม ชิ้นเล็กนะครับ กล้วย2หวีก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ทีนี้เราก็มาใส่น้ำผึ้งกับกากน้ำตาลเลยนะครับ น้ำผึ้งถ้าเกิด น้ำผึ้งเยอะ ไม่จำเป็นต้องใส่กากน้ำตาลก็ได้นะครับ เพราะว่าน้ำผึ้ง มันจะ กับกล้วยมันจะไม่ขึ้นรานะครับ ถ้าเกิดน้ำผึ้งเราเยอะ อันนี้น้ำผึ้งเรามันน้อยนะครับ ก็ ประหยัดครับผม ถ้าซื้อขวดใหญ่ก็แพงครับผม ก็จะใส่หมดเลยนะครับ น้ำผึ้งนะครับ จะเป็นน้ำผึ้งแบบไหนก็ได้นะครับ กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลใส่ประมาณสัก ครึ่งขวดนี้นะครับขวดเล็ก ถ้าเกิดน้ำผึ้งเราเยอะเราก็จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ กะเอา ประมาณนี้ครับผม ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับคลุกถ้าเกิดไม่เข้ากันมันอาจจะ มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นราได้นะครับ ต้องคลุกเคล้าให้มันเข้าเนื้อเดียวกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็หาขวดโหลมาใส่นะครับหาขวดโหล หาขวดโหลหรือกระปุกมาใส่แบบนี้นะครับ แต่อย่าใส่เยอะนะครับห้ามใส่เกินเลยครึ่งนะครับใส่ประมาณสักครึ่งนึงนะครับเพราะว่ามันจะขึ้น ตอนเราทำเสร็จใหม่ๆนะครับ มันจะเป็นแก๊สนะครับมันจะดันขึ้นมามันก็จะดันขึ้นมาประมาณนี้ครับผม มันจะดันขึ้นมาสูงนะครับดันขึ้นมาประมาณ ถ้าเกิดอาทิตย์แรกมันจะเป็นฟองนะครับไม่ต้องตกใจนะครับกลิ่นจะแรงมากนะครับ ตอนอาทิตย์แรกๆกลิ่นจะแรงแต่ก็ อาทิตย์กว่าๆก็เริ่มใช้ได้นะครับตัวที่เราทำใหม่นะครับ ส่วนผสมให้ดูตรง คอมเมนต์แรกนะครับผมจะทิ้งลิงก์ถ้าเกิดจะทำไปตกยี่สกก็จะมีลิงก์ตกปลายี่สกที่ผมเคยผสมไว้นะครับ แล้วก็ตกปลานิลก็เข้าไปดูได้ครับผม อยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับวิธีผสมนะครับ เพื่อให้คลิปมันสั้นครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือที่ตกให้ดูประจำนะครับตัวนี้ ก็สามารถเพิ่มเรื่อยๆนะครับหรือจะเอาตัวนี้ ผสมเลยก็ได้นะครับให้กระปุกแบบนี้จะดีนะครับเวลาปิดก็ไม่ต้องปิดแน่นนะครับ ก็ปิดแค่หมุนแค่ประมาณสัก ประมาณไม่ต้องเอาแน่นนะครับ พอมันเป็นแก๊สแรกๆ แก๊สมันจะดันขึ้นมานะครับ และแก๊สก็จะคายออกตามนี่ครับ ถ้าเกิดเป็นขวดน้ำมันจะระเบิดนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปทำเหยื่อก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมา 3 ทุ่มนะครับ ช่วงนี้โอทีทุกวันนะครับ จันทร์ถึงเสาร์เลยนะครับ ก็ได้ออกหมายแค่วันอาทิตย์นะครับ แต่ก่อนออกวันเสาร์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วนผสมอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับ ให้จิ้มลิงก์ไปดูนะครับ ถ้าจะเอาไปตกยี่สก เอาไปตกปลานิลก็ได้หมดนะครับ ถ้าเอาไปตกปลานิลก็ไม่ต้องใส่ไข่นะครับ โอเคครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ